เมียวเมียว บางแก้วงี่เง่ากับปรมาจารย์แมวเมียวสีขาวผู้ทรนงของเขาตอนที่เจ็ดสิบห้า ตัวข้า เรียนรู้มาน้อยแต่ก็ไม่ยอมจำนนทุกคนจ้องไปที่เจี้ยนกุยจากนั้นก็หันไปมองแส้หลิวสีแดงเพลิงบนลำคอชาวเผ่าวิหกที่ตายไปตนนั้นอารมณ์ยิ่งเดือดพล่านกว่าเดิมอย่างไม่อาจระงับเป็นเจ้าหรือ เหมือนกับที่เจ้าสังหารท่านสิบแปดเหตุใดเจ้าต้องลงมืออำมหิตเช่นนี้ฆ่าเขาเสียฆ่ามันฆ่ามัน ดูเหมือนเสียงโบกเวกโวยวายทำให้ช่างเซียนเผ่าวิหกปวดเสียนเวียนเกล้าอย่างยิ่งนางกุมขมักน้ำเสียงเย็นชาเอ่ยว่าโมเวยอีกข้าถามเจ้าครั้งสุดท้ายเจ้าเป็นคนฆ่าพวกเขาใช่หรือไม่ไม่ใช่ข้าประเสริฐประเสริฐสร้างเซียนเผ่าวิหกพยักหน้าเดิมโมรานคิดว่านางจะปล่อยเขากำลังขณะกำลังโล่งอกเตรียมเอ่ยขอบคุณที่นางมีความชอบธรรมกลับไม่คาดว่าชั่วขณะต่อมาสร้างเซียนจะโบกมือสั่งการด้วยสีหน้าเรียบเฉยคนผู้นี้กระทำการชั่วช้ามากมายยังคิดเล่นลิ้นจับตัวมันไว้ให้กับข้าทางด้านซือเม่ยหลังจากล้างหน้าบ้วนปากแล้วสวมเสื้อผ้าออกมาจากห้องภาพที่เห็นคือโมรานถูกเผ่าวิหกระดับสูงสิบกว่าตนใช้อาคมคุมตัวไว้มีกำลังใช้เชือกเซียนมัดข้อมือเขานี่พวกท่านกำลังทำอะไรอ่ะซือเมยหน้าเผือดสีรีบวิ่งไปหาโมราน กล่าวว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่มีผู้ใดตอบเขาแต่ศพที่แกว่งไกวเป็นระนาวในป่าท้อตอบคำถามเขาอย่างไร้ซุ้มเสียงซือเมยสะดุ้งเฮือกถอยหลังไปก้าวหนึ่งชนกับอกโมรานพอดีอารานไม่ต้องร้อนใจสงบไว้โมรานจ้องสร้างเซียนเผ่าวิหกกดเสียงเบาลงเอ่ยกับซือเมยว่า ไปเชิญท่านลุงกับผู้อาวุโสเสียนจีมาสถานการณ์ในตอนนี้เผ่าวิหกอาจไม่สามารถครองสติเอาไว้ได้หากเผ่าวิหกจะฉีกร่างเขาทั้งเป็นโดยไม่สนใจใยดีด้วยพละกำลังของเขาในยามนี้ย่อมไม่อาจเอาชนะได้เลยแม้แต่น้อยต้องดึง เซี่ยเจิ้งยงและเสียนจีมากอบกู้สถานการณ์โดยเร็วที่สุดหลังจากซือเมยไปแล้วเมื่อรานยืนนิ่งสายตาค่อยๆกวาดผ่านใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเดือดดาลเหล่านั้นทีละคนจุ้ยพลันมีฝอยน้ำลายลอยมาจากในฝูงชนโมรานเบี่ยงไกลหลบแต่ชาวเผ่าหกตน้ำลายใส่เขาอยู่ใกล้ยิ่งนัก จึงยังกระเด็นถูกตัวเขาอย่างมิอาจเลี่ยงเขาหันหน้าไปช้าๆสบกับสองตาแดงก่ำคู่หนึ่งเจ้าฆ่าคนมากมายยังคิดตามคนมาช่วยข้าจะเอาชีวิตเจ้าเดี๋ยวนี้ขณะที่พูดเปลวเพลิงร้อนแรงกลุ่มหนึ่งปรากฏขึ้นกลางฝ่ามือซัดเข้าใส่โมรานโมรานขยับด้านหลังไปหนึ่งก้าวเปลวเพลิงร้อนแผดเผาถากผ่านจอนผมเขาพุ่งมายังต้นท้อต้นหนึ่งด้านหลังเผาทำลายต้นหนาหยาบจนหักสะบั้นกลางลำต้นทันทีเสียงดังกรุ่ม ต้นท้อล้มลงดอกท้อกระจายเกลื่อนพื้นดุจปุยหิมะปลิวว่อน โมรานมองต้นไม้ที่ล้มลงต้นนั้นก่อนจะหันไปมองมนุษย์วิหกตนนั้นข้าเขาบอกอีกครั้งข้าไม่ได้สังหารผู้ใดสิบวันหลังจากนี้ลูกกรอนสัตว์จริงก็จะล้อมเสร็จแล้วหากท่านจะแก้แค้นถึงเวลานั้นเวลานั้นก็ยังไม่สายสิบวันหรือรออีกสิบวันเกรงว่าคนทั้งแดนทานดอกท้อคงถูกเจ้าฆ่าตายหมดแล้วชาวเผ่าวิหกตนนั้นคำรามอย่างกราดเกรี้ยวเจ้าเอาชีวิตพี่สาวข้ามาว่าพรางพุ่งไปหาโมราน โมรานหลบการโจมตีอีกครั้งสายตาเลื่อนไปตกอยู่ที่ซ่างเซียนเผ่าวิหกซึ่งสังเกตการอยู่เงียบๆโดยไม่คิดจะห้ามปรามแม้แต่น้อยโมรานยิ่งคับแค้นใจคำรามร่านนี่นางนกแก่เจ้าคุมคนของเจ้าหน่อยสิบัดซบโมรานยังเห็นนางยังคงไม่สะทกสะท้านจึงอดสบถออกไปไม่ได้แซงทำหูหนวกเป็นใบ้ในช่วงคับขันเช่นนี้เจ้าอยากเห็นข้าถูกเผาทั้งเป็นหรือหากรู้แต่แรกว่านกหน้าเหม็นอย่างพวกเจ้าไร้ความสามารถแยกแยะถูกผิดข้าคงไม่มาฝึกบำเพ็ญที่แดนทานดอกท้อตูดสนักอะไรนี่หรอกซ้ำยังได้รับความไม่เป็นธรรมโดยไร้สาเหตุเช่นนี้อีก ซังเสียนยินคำพูดนี้ก็เริ่มมีปฏิกิริยาเล็กน้อยเห็นนางเพียงยกแขนเสื้อขึ้นสะบัดผ้ายาวเพรียววูบผ่านฟาดใส่โมรานอย่างรุนแรงและแม่นยำเสียงดังเพียผ้าแม้เผ่ากับมนุษย์มีรูปลักษณ์คล้ายคลึงกัน แต่ด้านความคิดยังคงต่างจากมนุษย์ในโลกบำเพ็ญเพียรอย่าว่าแต่ประมุขชนเผ่าเลยแม้แต่ในการต่อสู้เล็กๆผู้นำย่อมมีทางด่วนสรุปขณะที่หลักฐานยังไม่ชัดเจนแต่เผ่าวิหกมีสายเลือดของเดรัจฉานกึ่งหนึ่งเนื้อแท้ภายในยังคงแฝงความป่าเถื่อนตามวิสัยของสัตว์ป่าเห็นเส้นผมของช่างเซียนเปลี่ยนเป็นสีแดงชาติแต่ละเส้นราวกับกำลังแผ่ไอร้อนระอุในตาคู่งามของนางเบิกกว้าง น้ำเสียงหน้าสะพรึงอาจารย์เจ้าคือใครถึงได้สั่งสอนศิษย์ที่สกปรกเช่นนี้ออกมาปากคอเจ้าอย่าให้โสมมนัก พอนางเอ่ยเช่นนี้ชาวเผ่าวิหกตนอื่นๆต่างกูร้องเสียงดังดวงตาสีแดงสดเปี่ยมจิตสังหารบีบเข้ามาใกล้โมรานมากขึ้นเรื่อยๆฟิวฟับลูกศรสีส้มที่ผนึกด้วยเปลวไฟพุ่งผ่าอากาศออกมาแทงเข้าใส่หัวใจโมราน โมรานไม่กล้าประมาทแม้เพียงชั่วขณะสะบัดเจี้ยนกุยที่ไหลเวียนด้วยประกายไฟออกมาต้านรับทว่าความจริงแล้วหัวลูกศรดอกนั้นเป็นเพียงลูกไม้ลวงขณะเขาเบี่ยงกายสกัดชนเผ่าหกตนหนึ่งที่สูญเสียญาติสนิทก็พุ่งออกมาประกายกระบี่ดุจสายน้ำเสือกคมกระบี่เข้าใส่แผ่นหลังของโมราน โมรานนะโมราน โมรานนะเบื้องหน้ามีหัวลูกศรเบื้องหลังมีกระบี่ยาวเดินไม่อาจหลุดหลุดหลุดรอดได้โมรานรู้ว่ามนุษย์กึ่งสัตว์เหล่านี้บังเกิดเจตนาฆ่าแล้วเขาจึงตัดสินใจนึกถึงกระบวนท่าชูวันหนิงใช้เทียนเหวินจากนั้นก็ยกข้อมือขึ้นเจียนกุยถูกเหวี่ยงขึ้นกลางอากาศในฉับพลันแส้หลิวสีแดงโลหิตรายระบำร่ายระบำเป็นเงาซ้อนทับรางเลือน ก่อเป็นมวลอากาศทรงพลังที่หมุนวนด้วยความเร็วดุจสายฟ้า ใบหลิว ใบหลิวใบหลิวบนตัวแส้พลันกลายเป็นคมมีดในชั่วพริบตาดูดและตัดอากาศรวมทั้งสิ่งของที่อยู่โดยรอบหนึ่งในท่าไม้ตายชูวานหนิงลม ใช้แส้ต่างใบกังหันดูดเกลืนสรรพสิ่งรอบกายด้วยพลังวิญญาณทุกสิ่งม้วนเข้าไปในลมหมุนล้วนกลายเป็นผุยผงฝังร่างในสายลมแหลกสลายไม่มีชิ้นดีกรีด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 มนุษย์วิหกตนนั้นกรีดร้องหัวลูกศรในซัดออกมาก่อนหน้าถูกเจี้ยนกุยตวัดกลืนเข้าไปเป็นเศษธุลีนานแล้วกระบี่ยาวของนางเองก็ถูกม้วนไปในฉับพลันเพราะอยู่ใกล้โม่หรานมากเกินไปเกรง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 เสียงโลหะแตกหักแหลมเล็กเสียดหูยังไม่ทันตอบสนองตัวนางเองก็ถูกดูดเข้าใกล้ขอบสีแดงสดของลมแล้วนางแผดเสียงตวาดปล่อยข้าไอ้คนบ้าเจ้ามันคนบ้าปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ เห็นผู้พ้องของตนได้รับอันตรายสร้างเซียนเผ่าวิหกบันดาลโทสะชุดแดงสะบัดไหวทะยานขึ้นกลางอากาศในฝ่ามือนางปรากฏผลึกสีแดงสดบริสุทธิ์ชุดคลุมกลางพอง คุมกลางชุดคลุมกลางพองลมผนึกรวมวิญญาณลงไปในผนึกแก้ว ลมเมฆพรานถาโถมในแดนทานดอกท้อต้นไม้ใบหญ้าหักโค่นระเนระนาดหงเพลิงมายาตัวหนึ่งถูกเรียกออกมาปรากฏเป็นเงารางๆอยู่ด้านหลังนางในตาทั้งสองของสร้างเซียนแดงก่ำจนราวกับจะหลั่งโลหิตออกมาได้ในหน้าเดิมที่งามเพลิดเพลินถึงขั้นบิดเบี้ยวเล็กน้อย เดรัจฉานนางขู่ฟ้อยังไม่หยุดมืออีกหรือเจ้าเรียกเงามายาพญาหงส์ออกมาแล้วให้ข้าหยุดมือตอนนี้เพื่อรอความตายหรือใต้เงามาขนาดเพิ่งมาของเพลิงหงส์มนาโมรานเหนียวมืดเดียวสว่างเจ้าหยุดก่อนข้าจึงจะหยุดเจ้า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 ช่างเซียนเผ่าวิหกลอยขึ้นกลางอากาศช้าช้าไม่มี นางเอ่ยทีละคำในตาหิตจ้องมองโมรานเขม็งคุณสมบัติร้องขอกับข้าไม่มีคุณสมบัติร้องขอกับข้าจบคำเสียงระเบิดดังสนั่นกึกก้องกลางอากาศเงามายาพญาหงส์แผดเสียงร้องยาวทลาโฉบไปยังโมรานโอ้ โห เสียงโคกอ่ะเสียงร้องคำรามน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเมื่อครู่ราวกับมังกรชังหลงจากยุคบรรพกาลตื่นจากการหลับไหลทยายศิลาพุ่งทยานขึ้นมาจากเบื้องลึกกลางพิภพมังกรช้างหลง บ้างก็เรียกว่าชิงหลงมังกรเขียวหรือชื่อเรียกมังกรจีนตามลักษณะดั้งเดิมเป็นหนึ่งในสี่สัตว์เทพศักดิ์สิทธิ์ประจำยนทิศตะวันตกเป็นตัวแทนของสรรพสิ่งที่เกี่ยวข้องกับธาตุไม้กายมีสีออกเขียวหรือสีเขียวอมฟ้า ประกายทองกับหงเพลิงปะทะกันอย่างดุเดือดรุนแรงก่อเกลียวพายุหน้าสะพรึงชั้นแล้วชั้นเล่าเผ่าพวกเผ่าวิหกสามัญที่พละกำลังอ่อนด้อยต่างแผดเสียงร้องขณะถูกลมพายุพัดกลิ้งไปกับพื้นบ้างกระอักโลหิตปลิวกระเด็นไปหลายไกลหลายสิบจังเศษหินดินทรายปลิวว่อนทั่วบริเวณหอหลิงเซียวลมคลั่งโหมกระหน่ำสิ่งปลูกสร้างต้นไม้ราบเป็นหน้ากรองเพียงชั่วอึดใจ เมื่อฝุ่นควันเริ่มสลายไปเงาหลังเพรียวชรุดคุ้นตาปรากฏขึ้นกลางอากาศขวางอยู่เบื้องหน้าโมระ อาจารย์ คนผู้นั้นสวมชุดขาวพิสุทธิ์ดุจหิมะแขนเสื้อกว้างพัดกระพือท่ามกลางสายลมและเย็นเสียงเรียกไม่น่าหล่อเล้าเย็นชาจึงหันมาครึ่งหนึ่งในตาหงกวาดมองโมราในสุดอยู่กับพื้นชูวันนิ้งน้ำเสียงลึกล้ำเยือกเย็นดุจวารีไซในสระโบราณกลางขิมหันบาดเจ็บหรือไม่โมรานเบิกตากว้างผ่านไปนานก็ยังไม่ตอบสนองได้แต่อ้าปากค้างอย่างงงงันชูวันหนิงสะเก็ดตัวเขาไปมารอบหนึ่งเห็นบนร่างไม่มีบาดแผลที่เด่นชัดจึงหันไปเอ่ยกับเผ่าวิหกมิกู้ท่านถามอาจารย์เขาคือใครมิใช่หรือเขาลดพลังวิญญาณอันแข็งแกร่งน่าตื่นตะลึงของตนลงค่อยๆร่อนลงจากกลางอากาศสู่พื้นดินช้าๆครั้นจะร่ำไรให้มากความ เพียงเอ่ยเงียบเรียบอย่างเย็นชาชูวันนี้ให้ยอดเขาสื่อเชิงขอคำชนะกระบวนท่าสูงส่งจาก อะไรนะชูวันหนิงนิ้วหน้าดวงตาลึกล้ำดุจหยกเข้มดูเหมือนมนุษย์วิหกพวกนี้จะฟังคำพูดดีๆไม่เข้าหูฉะนั้นก็ดีความอดทนของข้าก็เหลือไม่มากแล้วข้าบอกว่าอาจารย์ของเขาคือข้าเว้นจังหวะเล็กน้อยท่านทำร้ายศิษย์ข้าได้รับความเห็นชอบจากข้าแล้วหรือ สร้างเซียนเผ่าวิหกแม้ได้รับความเคารพอย่างสูงในฐานะสร้างเซียนแต่ก็เพียงเพราะสายเลือดของนางสูงส่งยังห่างไกลตั้ง หลายชั้นจากเซียนที่แท้จริงมากภายใต้การโจมตีนี้อย่าว่าแต่เงามายาพญาหงส์ถูกชูวันหนิงโจมตีจนแตกสลายแม้กระทั่งแขนก็ตนถูกเทียนเวินบาดแล้วนางเอามือกุมบาดแผลโลหิตสีดำเหนียวข้นไหลมาตามซอกนิ้วไม่หยุดสีหน้าไม่น่ามองอย่างยิ่ง เจ้าเจ้าเป็นเพียงมนุษย์กับกล้ากำเริบเสิบสานอีกอย่างผู้ใดอนุญาตเจ้าบุกรุกแดนฐานดอกท้อเจ้าเข้ามาได้อย่างไรนางเริ่มคลุ้มคลั่งเจ้ามนุษย์ไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำฟับเทียนเวินปรากฏออกมาทันทีเมื่อถูกเรียกฟาดลงบนใบหน้านางมุมปากของนางปริแตกโลหิตไหลรินออกมาทันทีไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำอะไรชูวันหนิงเยาะหยันลูบแขนเสื้อที่ยุ่งเหยิงจากการตวัดแส้เหลียวเมื่อครู่จากนั้นกระชากอกเสื้อโมรานด้วยมือเดียวดึงตัวเขาให้ลุกขึ้นยืนดวงตาไม่คล้าไปอยากสร้างเซียนเผ่าวิหกแม้สักครึ่งชุนท่านลองว่ามาข้าคือคนไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำอย่างไร เจ้าบังอาจทำเช่นนี้เจ้าเหตุใดข้าจะไม่กล้าละชูวันหนิงมองนางอย่างเฉยชาข้ามีอันใดไม่กล้า เงียบไปครู่หนึ่งเขาดึงโม่รานให้ยืนอยู่ข้างๆมาจงฟังให้ดีคนผู้นี้เป็นของข้าข้าจะพาตัวไปโม่รานที่ยังตกหนึกตกตนก <laughs> ที่ยังตระหนกจากการปรากฏตัวปุ๊บปั๊บดุจเทพสวรรค์ของชูหวานหนิงถูกคำพูดว่าคนผู้นี้เป็นของข้าสั่นคลอนจนแตกละเอียดอาอาอาจารย์หุบปากสุนัขของเจ้าไปซะชูแม้ชูหวานหนิงจะคงสีหน้าไร้อารมณ์ทว่าโม่รานเห็นความโกรธเกรี้ยวในแววตาเขาชัดเจนเรื่องดีไม่ทำชอบก่อแต่เรื่องเสื่อมเสียสร้างความวุ่นวายให้แก่ข้าตลอด ว่าพรางตบท้ายทอยเขาทีหนึ่งปาบเขาให้พาตัวเขาทะยานขึ้นกลางอากาศโฉบห่างออกไปหลายสิบฉือ ตอนที่โมรานได้สติอีกครั้งเขากับชูหวันหนิงก็มาถึงชานเมืองเปี่ยวร้างของแดนทานดอกท้อและอาจารย์อาจารย์ศิษย์น้องข้ายังอยู่ที่นั่นชูหวันหนิงเหลือบมองเขาเห็นเขามีสีหน้าร้อนรนจึงแค่นเสียงเย็นชาศิษย์น้องเหรอคนที่แซ่สยาเหรอใช่ใช่ใช่เขายังอยู่ที่หอหลิงเซียวข้าต้องไปช่วยเขาก่อนชูหวันหนิงยกมือขัดจังหวะเขาข้าใช้อาคมส่งเขาไปหาเสียนจีนานแล้วเจ้าไม่ต้องกังวลได้ยินเช่นนี้โมรานจึงคลายใจดวงตาใสกระจ่างเหลือบมองชูวันหนิงอาจารย์อาจารย์ท่านท่านท่านมาได้อย่างไร เดิมชูวันหนิงตื่นเพราะเสียงโวยวายนอกห้องพอเห็นสถานการณ์คับขันจึงกลืนลูกกลอนที่ทานหลังให้เขาเพื่อคืนสู่ร่างเดิมชั่วคราวทว่าเวลานี้เขาไม่สะดวกอธิบายกับโมรานจึงเพียงเอ่ยอย่างเย็นชาว่าเหตุใดข้าจะมาไม่ได้พูดจบก็ยกนิ้วขึ้นปรากฏนิ้วปลาปลายนิ้วปรากฏดอกไหถังสีทองดอกหนึ่งบุพาโรยนอกม่านกกหอประจิมลมวสันต์หนึ่งราตรีพัดพาสู่เฉียนถัง หอประจิมคือหรือซีโรเป็นคำมักใช้ในบทกวีหมายถึงห้องหรือสถานที่ที่เงียบเหงาเราเรียกสถานที่ปีนขึ้นไปชมจันทร์โดยความหมายทั่วไปใช้กล่าวถึงสถานที่ที่เปลี่ยวเหงาสำหรับคนเศร้าเพื่อใช้คลายความโศกเศร้าจากความคิดถึงคนอะไรคนรักญาติมิตรบ้านเกิด บุพาโรยนอกม่านกกหอประจิมลมวสันต์หนึ่งราตรีพัดพาสู่เฉียนถังขนตาหลุบลงชูวันหนิงเป่าลมไปยังไหถังดอกตูมรอการผลิบานเบาๆดอกไม้บานออกในทันทีสีสันสดใสปลายนิ้วเรียวขาวชูวันหนิงดิดอ่อนเอ่ยเสียงแผ่ววับไปสืบ ดอกไหถังลอยตามลมไปทันไกลทันทีไม่นานหายวับไปในป่าเขาโมรานประหลาดใจอาจารย์นี่คืออาคมอะไรอาคมโยนพกาหืมอาคมโยนพกาหรือชูวันหนิงสีหน้าเคร่งขรึมไม่เหมือนกำลังล้อเล่นแม้แต่น้อยเดิมไม่มีชื่อเจ้าถามข้าข้าจึงตั้งชื่อ โมรานนิ่งอึ้งไปต่อยคนคนนี้เกียจคร้านเพียงใดก็มาถึงขั้นนี้กระมังเรื่องของเจ้านะท่านประมุขบอกกับข้าแล้วชูวันหมิงชูหวันหนิงมองไปตามทิศทางไหถังลอยไปน้ำเสียงยังคงล้ำลึกเยือกเย็นดุจหยกงามในลำธารเรื่องนี้น่าเป็นฝีมือของคนคนเดียวกันกับที่ศาสตร์จินเฉิง แดนทานดอกท้อนี้คนคงวางกลหมากจนเฉินจนหลงไว้ก่อนแล้วเป็นไปได้อย่างไรโม่หรานตกใจกลหมากจนหลงก็คืออาคมขั้นสุดยอดของเขาเมื่อชาติก่อนหลังจากเกิดเรื่องกับท่านสิบแปดตัวโม่หรานเองก็พยายามสัมผัสหาว่ามีร่องรอยการใช้อาคมประเภทนี้หรือไม่เนื่องจากอาคมต้องห้ามนี้มักมาพร้อมกับคาวเลือดจากการเข่นฆ่าทันทีเริ่มใช้ก็ต้องสังหารคนฉะนั้นขอเพียงสืบหาพลังอาฆาตรุนแรงเกิดขึ้นอย่างประหลาดโดยละเอียดก็รู้ได้ว่าโดยรอบมีคนวางกลหมากจนหลงไว้หรือไม่หากคนลึกลับผู้นั้นใช้อาคมต้องห้ามนี้อีกครั้งจริงย่อมไม่มีเหตุผลโมรานจะสัมผัสไม่ได้แม้แต่น้อยเว้นเสียแต่ว่าอีกฝ่ายจะบรรลุขั้นสุดยอดแล้ว เห็นสายสายตาฉายแววสงสัยของชูวันหนิงมองมาโมรานรีบอธิบายข้าหมายถึงเอ่อแดนทานดอกท้อนี้ดีชั่วก็เป็นกึ่งแดนเซียนจะวางอาคมต้องห้ามอย่างง่ายดายโดยผู้ใดรู้เห็นได้อย่างไรชูวันหนิงสายหน้าใต้สระจินเฉิงในตอนนั้นคนลึกลับผู้นั้นก็ควบคุมสัตว์ทูตพูดบรรพการไว้ทั้งหมดพละกำลังสัตว์พูดบรรพการแม้ไม่อาจเทียบเทียมกับสัตว์เทพแต่เทียบกับซ่านเซียนก็นับว่าไม่กินกันมาก ในเมื่อเขาตอนนั้นเมื่อเมื่อตอนนั้นเขาควบคุมสะจินเฉิงได้ตอนนี้ก็ใช้อุบายเดิมที่แดนทานดอกท้อเช่นนี้เออ ซ่านเซียน เป็นศัพท์ของทางเต๋าเรียกผู้ฝึกบำเพ็ญที่ไม่รับสนะเซียนอย่างเป็นทางการวางตัวอยู่นอกเกณฑ์เกณฑ์เป็นอิสระเสรี ถ้าเทียบเรียกเซียนอิสระ เซียนพีแรนโบราณเงยหน้าขึ้นยิ้มอย่างขัดเขินจนเห็นลักยิ้มบุ๋มลึกอาจารย์ไม่กินกันมากหมายความว่าอะไรชูวานหนิง ไม่กินกันมาก ไม่กินกันมากอ่ะ หมายถึงอะไร ไม่ต่างกันมากว่า จบตอนครับ